สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกดพระบ้านนะคะพี่ขาวันนี้มีพระดีๆเด็ดๆค่ะพี่ขามาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชาจ้ะอันนี้นะคะพี่เขาเรียกว่าเป็นบาตรน้ำมนต์จ้ะพี่จ๋าเป็นบาตรน้ำมนต์ของหลวงพ่อจรัญนะจ๊ะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามภาพเลยค่ะพี่อันนี้คือจะเป็นฝาจ้ะพี่นะคะ เวลาหนูเปิดฝามานะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะหนูปรับกล้องให้สูงก็จะมองยากนิดนึงจ้ะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจนะจ๊ะพี่สนใจยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะ นะคะพี่เป็นบาทน้ำมนต์หลวงพ่อจรัญจ้ะพี่จ๋านะคะหนูได้มาสภาพนี้นะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะคะพี่ขานะคะ นะคะพี่สวยจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะตรงนี้จะเขียนว่าเจริญพรนะคะพี่ตรงนี้จะเขียนว่าเจริญพรจ้ะพี่จ๋านะคะได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะส่วนนี้คือสภาพด้านในจ้ะพี่อันนี้ให้ดูด้านในนะจ๊ะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เขาบอกว่าเห็นไหมมันจะมีรอยเม็ดข้าวสารค่ะพี่เจ้าของเก่าอ่ะเขาบอกว่าเขาใส่ข้าวสารไว้นะพี่เอาจริงๆนะพี่เนี่ยยังมีข้าวสารนะพี่เห็นไหมยังมีข้าวสารอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะคะหนูได้มาแบบเดิมๆนะคะพี่เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจ้ะรีบได้มาก็รีบมาอัดคลิปให้พี่ได้เช่าได้ชมได้ดูอะไรจ้ะพี่จ๋านะคะคุณลุง ของเก่าเจ้าของเก่าบอกว่าเขาว่าใส่ข้าวสารไว้นะคะพี่เห็นไหมด้านในจะมีเม็ดข้าวสารจ้ะพี่เห็นไหมจะมีเม็ดข้าวสารจ้ะพี่จ๋านะคะส่วนตรงนี้จะมีเขียนเลขจ้ะพี่อันนี้มียันจ้ะพี่อันนี้จะเป็นยันเป็นรอยจานหรือยันนี่แหละค่ะพี่แล้วก็ นะคะพี่ จะมีเขียนเห็นไหม จะมีเขียนจ้ะพี่หนักจ้ะพี่ถามว่าหนักไหมมันก็ไม่หนักหรอกแต่ถ้ายกนานก็หนักจ้ะพี่นะคะ จะเขียนว่าเจริญพรหลวงพ่อจรัญจ้ะพี่ นะคะ วัดอัมพวันไหมจังหวัดสิงห์บุรี เลข1เลข36/1อะไรเนี่ย199หรือเปล่าเนี่ยนะคะ อันนี้ค่ะพี่ใต้ฐาน จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะข้างๆจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ เซตนี้จ้ะพี่เซตนี้ขอไว้ที่ 15,000 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 15,000 บาทจ้ะพี่ 15,000 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่ม100 บาท ปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทจ้ะพี่เพราะว่าหนัก พร้อมโอน 15,000 บาทถ้วน สนใจยังไงจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะพี่อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนจ้ะ ให้ดูคร่าวๆก่อนจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 15,000 บาทปลายทาง100 บาทจ้ะ โอเค เม็ดข้าวสารติดมาเลยพี่ ดูองค์เล็กต่อจ้ะ ปรับกล้องแป๊บหนึ่งจ้ะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะพี่ 0840659180จ้ะ มาดูองค์เล็กกันต่อ วันนี้มาช้าแต่ก็มานะจ๊ะ วันนี้มาช้าแต่ก็มาจ้ะ อันนี้จ้ะ เขาเรียกอะไรนะลืมแล้ว ชะมดจ้ะ ใหญ่จ้ะพี่ใหญ่ ชะมดใหญ่จ้ะมีตะกรุดด้วย ชะมดนี่มีตะกรุดด้วยจ้ะพี่ แล้วก็มีรอยจานจ้ะ มีรอยจานมีตะกรุดอันนี้หนูไม่รู้ว่าอะไรสองอันนี้หนูไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย หนูไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ต้องมีตะกรุดสองดอกมีสายแล้วก็เขียนเลขจ้ะ แล้ววันนี้ไม่รู้ว่าเขาฝังอะไรไว้เนี่ยค่ะพี่วันนี้ได้พระบ้านๆเลยจ้ะพี่นะคะจะเขียนเลขไว้ด้วยจ้ะพี่ตามภาพจ้ะตามภาพจ้ะ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับชะมดอันนี้นะจ๊ะ เหมือนมีอะไรข้างใน เหมือนมีอะไรดังอยู่ข้างใน 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับหัวชะมดหัวนี้นะจ๊ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ 0840659180จ้ะ 1,500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นกาลาแกะลาหูอมจันทร์จ้ะ600 บาทจ้ะ กาลาแกะลาหูอมจันทร์600 บาทจ้ะด้านหลังมีรอยจาน ด้านหลังมีรอยจาน600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะไม่ทราบค่ะเป็นทรงฤาษีจ้ะ700 บาทจ้ะ เป็นฤาษีไม้แกะจ้ะเป็นฤาษีไม้แกะจ้ะขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นลูกสะกดไม่แน่ใจว่าหลวงปู่ทิมหรือเปล่าต่อคนเลข3หลวงปู่ทิมมีตะกรุดด้วย500 บาทพอจ้ะ500 บาทจ้ะพี่สำหรับนี้นะคะลูกสะกดหลวงปู่ทิมจ้ะมีตะกรุดฝังในจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาลูกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่มีห่วงด้วยนะคะพี่ตามภาพค่ะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นลูกสะกดเนื้อไม่กระสิทธิ์จ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่จ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะมีรอยจานจ้ะ เป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะพี่มีรอยจานขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้เป็นแหวนจ้ะแหวนไม่ทราบที่ แหวนไม่ทราบที่ข้าง ตรงข้างๆเป็นเหมือนนางกวัก ข้างๆเป็นเหมือนนางกวักขอไว้ที่700 บาทจ้ะ แหวนวงนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทตรงกลางจะเป็นเหมือนพระพุทธนั่งตรงข้างๆเป็นเหมือนนางกวักนะคะและมีเขียนเลขด้วยนะคะตามภาพจ้ะพี่700 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่เป็นพระกุไม่ทราบที่จ้ะ นะคะ มาเป็น2อัน2องค์เลยจ้ะพี่ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ไม่ทราบนะคะว่าที่ไหนจ้ะน่าจะเป็นพระยุคธรวดีค่ะพี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุของค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่เป็นก้นระฆังนะคะพี่600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังจ้ะพี่ตามภาพค่ะ ตามภาพนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะมีรอยจานนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงจ้ะพี่ด้านหน้าจะมีรอยลงรักนะคะพี่ขาเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่จ๋าปิดตาพ่อทับวัดอนงด้านหลังด้านหน้ามีลงรักด้านหลังมีรอยจาน600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะด้านหลังฝั่งตะกรุดดอกเล็กค่ะพี่ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ฝั่งตะกรุดนะคะพี่ดอกเล็กขุนแผนปู่ทิมค่ะองค์เล็ก500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาปู่ทิมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ ปิดตาปู่ทิมขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะ เป็นศิวลีจ้ะพี่ ศิวลีนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ศิวลีเลือดพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พระศิวลีจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จแหวกม่านจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะคะ เขียนว่ารุ่นเฉลิมพลนะคะพี่ด้านหลังจะเขียนว่าเฉลิมพลนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเฉลิมพล600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นชินราชจ้ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้จ้ะเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ขาด้านหลังจะเขียนว่าพิษณุโลกจ้ะพี่จ๋าน่าจะชินราชจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะไอ้ไม่ใช่เป็น ใช่ไหมข้างหลังเนี่ยใช่ไหมอันนี้600 บาทจ้ะ ชินราชองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะพี่จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะเหรียญพ่อแดงนี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่เหรียญพ่อแดงนี่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่จ๋าเหรียญพระพรหมนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ500บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณจ้ะเป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะนะคะ ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ย ไม่ทราบมีเลขหนึ่งตรงนี้อ่านก่อนด้านหลังหลวงปู่หมุนจ้ะเป็นเหรียญปู่หมุนจ้ะขอไว้ที่500บาทจ้ะ เหรียญปู่หมุนนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สวงจ้ะพี่เป็นเหรียญปู่สวงจ้ะพี่จ๋า500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่สวงนี้นะจ๊ะจังหวัดศรีสะเกษจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้าโอเคนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาหนูได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร0840659180จ้ะฝากลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกดพระบ้านด้วยนะคะพี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ